สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งช่อง Easy Teach Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาสระจมใน Photoshop นะครับ หรือสระมันซ้อนกันใน Photoshop นะครับผม เพื่อนๆเคยไหมครับ เวลาเราจะพิมพ์ภาษาไทยใน Photoshop นะครับ แล้ววรรณยุกต์มันจะจมหรือมันจะไปทับซ้อนกับสระอีกตัวหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะเจอปัญหากันเกือบทุกคนแน่ๆเลยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า Adobe เขาพัฒนาโปรแกรมมาเพื่อรองรับภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับผม โดยคนที่ใช้ภาษาไทย ก็จะมีทั้งสระมีทั้งวรรณยุกต์ อย่างเรานะครับ ก็ต้องหาทางแก้ไขกันเองนะครับ บางคนอาจจะแก้โดยวิธีการพิมพ์วรรณยุกต์ขึ้นมาอีก layer หนึ่งแล้วค่อยลากไปวางบนเทคที่ต้องการอีกทีนะครับ ซึ่งทำแบบนี้มันค่อนข้างยุ่งยากมากและมีหลาย layer พอสมควรนะครับ วันนี้ผมจะมา แจ้งวิธีการแก้ปัญหาสระจมใน Photoshop นะครับ ง่ายๆครับ เบื้องต้นก็ มาโปรแกรม Photoshop กันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูก่อนนะครับ นี่ เห็นไหมครับสระอีมันจะ ซ้อนกันอยู่นะครับ เนี่ยครับสิ่ง นี่ มันจะซ้อนกันอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยหลายคนน่าจะเจอปัญหาเนี่ย มันน่ารำคาญมากนะครับ บางที วิธีการแก้ก็ง่ายๆครับ ออกไปก่อน ออกไปก่อน ก็เบื้องต้นมาตรง Edit นะครับ แล้วก็มาตรง Preference นะครับผม แล้วก็ไปตรง General นะครับ แล้วให้คลิกตรง Type ครับผม มันจะมีตรงนี้ครับ มันจะให้เลือก Text Energy Option นะครับผม Text Engine Option นะครับ ถ้าเราติดตั้งโปรแกรม Photoshop ใหม่ๆ โปรแกรมมันจะเลือก ตัวนี้ให้นะครับ มันจะเลือกตัวนี้ให้ ให้เราเปลี่ยนเป็นตัวที่2นะครับ Middle Eastern and South Asian นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กดโอเคนะครับ เดี๋ยว เรามาลอง พิมพ์ดูใหม่นะครับ ว่ามันจะ ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองใหม่ครับ ใหญ่เลย นี่ครับ มันก็จะหายนะครับ นี่ครับ นะครับ ปัญหาสระจมหรือวรรณยุกต์ซ้อนกันก็จะหมดไปนะครับผม ง่ายๆครับเพื่อนๆสามารถนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาแบบนี้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ